ขอเสียงกรี๊ดดังให้กับต้นวันธงชัย
สวัสดีครับคุณครูหยองครับโอ้โห
ครับ โอ้โห
ครับผม
กอดอีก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  กอดแทนน้องกอดแทนน้อง
โอ้ยพอแล้วพี่
โอเคครับนี่ฮะเราให้ต้อนนะฮะทักทายน้องๆชาวมารีวิทยาอีกรอบหนึ่งครับ
นะ เดี๋ยวผมจะหวั่นไหวนะฮะ ก็จริงๆสวัสดีกันไปแล้วแหละแต่ว่าสวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีนะครับน้องๆโรงเรียนมารีวิทยานะฮะม .2 ม.2
ครับ เนี่ย
ขอเสียงหน่อย วันนี้ม.2 พลังเยอะมากเลยอ่ะผมชอบมากเลย
มีมอื่นอีก
มีม .3 ก็มีใช่ไหม
ม.3 มีไหม
มีไหมเอาม.3 ขอเสียงม.3
เย้
โอ้โห แต่เมื่อกี้ผมได้ยินว่ามีม.6 ด้วย
มีด้วย
รุ่นพี่จะแพ้น้องๆได้ไงม.6 มีไหมม.6 ไม่มีเลย มา
คือต้องเข้าใจสภาวะยิ่งแก่ยิ่งเสียงน้อยลงนะฮะ
อยู่ข้างบน เป็นชนชั้นสูงอ่ะ <laughs> ชั้นสูงนะฮะ
อันนี้เขาให้สิทธิพิเศษมา
ไม่เป็นไร
อ่ะเป็นไงบ้างครับน้องต้นมาที่โคราชกี่ครั้งละ
จริงๆแค่มาเล่นที่จริงที่นี่เลยนะครับที่แรกเลยนะครับ
ที่นี่ที่แรกเลย
แล้วก็เป็นที่แรกที่ผมได้เล่นได้ร้องเพลงปีปรับปรุงด้วยเป็นแบบเวอร์ชันเต็มของผมเลยนะฮะ
ถามความรู้สึกก่อนดีกว่านะฮะเพลงของเขาเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในชาร์ต2สัปดาห์แล้วที่
ครับ
Youth Crazy 9675นะฮะและก็ล่าสุดครับไต่ขึ้นมาอันดับ2แล้วด้วยครับนี้หน่อยแล้ว
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย
เป็นไงบ้างเพลงของเราเรียกร้องมาจากน้องๆเยอะแยะจนขึ้นอันดับ2
ดีใจมากดีใจมากจริงๆเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมทำขึ้นมาเอง
ครับผม
ปกติเราจะเป็นแต่เบื้องหน้าอันนี้คือเรามีโอกาสได้ทำเบื้องหลังด้วย ก็เลยรู้สึกภูมิใจมากที่เพลงของเราได้ติดชาร์ตนะครับในวันนี้
เพลงนี้แต่งจากชีวิตจริงได้ปะ
ก็ มีส่วน ช่วงเวลาเหงาๆเลย
ถามต้นแล้วกันนะฮะอะไรที่ต้นทำให้ต้นเนี่ยรู้สึกเหงามากที่สุดในชีวิตแล้วแบบทนไม่ได้ทุรนทุราย
ครับผม
จะเป็นจะตายให้ได้เลย
เหงามากที่สุดก็คงไม่มีใครรักไง
ประมาณว่าไม่มีใครรัก
ไม่มีใครรักเรานะฮะแต่จริงๆก็มีพ่อแม่แหละแต่ว่าหมายถึงคนที่เราแบบอยากจะรู้สึกดีๆด้วยแต่วันนี้ผมมารีวิทยาผมไม่ห่วงแล้ว
เหงา อ๋อ เขาบอกว่า
มีน้องๆข้างหน้าผมมีชั้นลิงไซส์ทั้งนั้น
เรียกสัตว์
ตัวจี๊ดทั้งนั้นตัวจี๊ดทั้งนั้น
น่ารักดีนะฮะน้องๆมาดีน่ารักนะครับปกติพี่ต้นเป็นคนชมคนยากนะฮะ
นะฮะน่ารักมากน่ารักมาก นะครับ นะครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ปกติผมไม่เคยชมใครเลยดีกว่านะฮะ
แล้วน้องปอยอ่ะ
อะไรนะ
น้องปอยอ่ะ
น้องปอยไม่เกี่ยวกับผม อันนั้นคนอื่นแล้วนั่นข่าวมั่วแล้วข่าวมั่วแล้ว
ไม่ใช่ฮะ เอาเวอร์นะ
นะครับ
อันนั้นคนอื่นนะฮะเอาละนะครับตอนนี้มาร้องถึง3เพลงด้วยเป็นเพลงของตัวเองหมดเลย
ครับผม ครับ หมดเลยครับ
นะครับเพลงล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ที่จบลงไปเป็นเพลงแรก
รสชาติความรักก็อันนี้ก็เป็นเพลงแรกที่ผมทำเองเหมือนกันทั้งเนื้อร้องทำนองเลยเป็นเพลงแรก
ทำเองด้วย
ครับผม
โอ้โหความสามารถเยอะขนาดนี้
ครับผม
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆหลายๆคนที่อยากจะเป็นแบบพี่ต้นมั่งทำไง
คือใครที่ชอบใครที่รักในเสียงดนตรีนะครับขอให้ตั้งใจมุ่งมั่นเอาไว้นะครับความฝันยังไงก็ โอกาสมันอาจจะไม่ได้มากับทุกคนแต่ว่าความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่โอกาสอย่างเดียวมันต้องอยู่ที่ความพยายามด้วยนะฮะ
ตั้งใจด้วย
ใช่ถ้าเกิดใครมีความฝันก็จงพยายามนะครับทำหาความฝันให้เจอนะครับผมสู้ๆนะฮะอย่าเพิ่งท้อทิ้งอย่าเพิ่งท้อบางคนน่ะประกวดหลายๆที่แล้วผิดหวังก็เลิกล้มความตั้งใจไป
ครับผม ใช่ครับ
ผมอยากให้เอาความผิดหวังนั้นเป็นพลังผลักดันให้เราเก่งขึ้นทำให้ดีขึ้นครับ
เยี่ยมมากครับปรบมือให้หน่อยฮะ นี่คือคนคนหนึ่งนะฮะเขาบอกว่ามีความสามารถก็อย่าเก็บไว้ด้วย
อย่าเก็บเอาไว้
ต้องแสดงมันออกมา
อยู่บ้านร้องอยู่บ้านก็ไม่ได้ยินอยู่กับตัวเองนะครับต้องให้คนอื่นรู้ด้วยนะครับ
ครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแสดงมันออกมาแล้วก็มีเป้าหมายแล้วต้องพยายามทำให้มันดีด้วยนะฮะจะได้ประสบความสำเร็จอย่างต้น
ครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืมเรื่องการเรียนนะครับสำคัญที่สุดนะฮะต้องเรียนด้วย
ใช่แล้วนะ ต้อนรับนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยอยากจะได้เพลงปิดปรับปรุง
ครับ
อยากจะไปเก็บไว้ในมือถือบ้างอยากจะเอาไปไว้ฟังเองบ้างทำยังไง
อยากจะฟังเวลาเหงาๆก็ truemusic.com นะฮะใครที่ฟังแล้วชอบเนี่ยก็อยากจะสนับสนุนผลงานของจริงถูกลิขสิทธิ์ก็ truemusic.com นะครับผม
ใช่แล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้กำลังเขาเรียกว่ากำลังล้างบางพวกที่สื่อผิดลิขสิทธิ์อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะฮะ
สนับสนุนศิลปินแล้วศิลปิน
แต่ผมเชื่อว่าหลายคนเป็นแฟนคลับโฟร์แชร์อยู่นะฮะ
อ่ะ ใช่ ใครเป็นบ้าง
แต่ว่าเป็นหรือเปล่ายกมือด้วย <laughs> มั่นใจด้วย
พี่เจ้าหน้าที่อยู่ข้างนอกมาจับน้องหน่อยเลย ไม่โหลดไม่โหลดเนี่ย
เราไปห้ามเขาไม่ได้แต่ถ้าเขาฟังแล้วเขาชอบ
ก็ดี
เราก็ต้องอุดหนุนของเราเองนะฮะ
ใช่ต้องอุดหนุนด้วยนะฮะอย่าลืมแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะให้พี่ต้นเพลงของพี่ต้นนะฮะขึ้นชาร์ตที่
ครับผม
Youth Crazy ก็ขอกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับ
ได้เลยผมหวังแล้วอีกแค่อันดับเดียวนะ
อีกอันดับหนึ่ง
อีกแค่อันดับเดียวนะครับผมหวังว่าน้องๆจะช่วยกันนะครับขอเพลงนี้เข้ามานะฮะ
ใช่แล้วนะฮะก็
ช่วยกันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ไหม
ขอมาที่ไหนนะ UKC อะไรนะอะไรนะอะไรนะเอามั่นใจหน่อยเอามั่นใจหน่อยขอที่ไหน
Use Crazy this
Youth Crazy ตึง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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติตั้งสติตั้งสติลูกตั้งสติลูก5ตะกี้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ5 4 3 2
Use Crazy 96.75 MHz ค่ะ
น่ารักมาของแจกมาของแจกมา
ผมชอบไหมก็เดี๋ยวผมมีของผมอยู่
นี่เหรอเอานั้นเลยเอาให้เองเลย
ผมมีของผมก่อน
อะไรเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยแก่ด้วย เฮ้ยผ้าปิดปาก
เป็นผ้าปิดปาก
อ่านว่า
ปิดปรับปรุง
ปิดปรับปรุงนะ
ฝากถึงฝาก
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมจะนับนะฮะ เดี๋ยวใส่ดี ถ่ายรูปคู่กันเลยถ่ายรูปคู่กันเลยฮะถ่ายรูปคู่กันกับต้นเลยฮะทีมงานถ่ายเลยฮะ เราถ่ายเองด้วยไหมฮะ อย่าหายใจนะเดี๋ยวเสียงเข้ากล้องนะครับ โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับมา
อยากจะขอบคุณอะไรที่ต้นบ้าง
มากค่ะรักพี่ต้นมาก
โอ้จ้าขอบคุณมากครับ
โอเค นะนี่คือเพลงของต้นนะครับก็ได้ภาพไปแล้วด้วยอันนี้ปกติก็มีอยู่ผืนเดียว
ครับ อย่าเอาไปเช็ดพื้นกันน้องอย่าไปเช็ดพื้น
เอา เอา
อะไรจริงๆคนป่วยมีเพียบเลยนะคนป่วยอยู่หลังเสาเนี่ยนะฮะ
นี่เขามีแฟนคลับเยอะแยะเลยมาเนี่ย
ไปขอพี่ๆเขาได้นะเผื่อพี่ๆใจดีเขาแจกให้
มีมากี่ผืนครับ กี่ผืนนะผืนเดียวโอเคจะให้น้องไหมให้ผมขอบคุณครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแจกน้องๆได้นะอ่ะ
ครับผม
นี่น้องต้นครับเดี๋ยวให้ฝากผลงานกับน้องๆแล้วก็พี่ๆหน่อยครับ
ก็ล่าสุดนี่แหละครับปิดปรับปรุงนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบหรือว่าอยากจะ ดาวน์โหลดแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับก็ True Music ก็จะมีของน้องๆรวมทั้งน้องๆที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ทุกคนเลยเข้าไปดูกันได้ครับผมก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ
ครับผมเนี่ยขอบคุณมากครับขอเสียงกรี๊ดดังให้พี่ต้นวันชัย
ไม่อยากฝากอะไรมาก ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกคนครับครับผม
แต่เดี๋ยวพี่ต้นยังไม่ไปไหนเลยครับพี่ต้น
โอเค ถ่ายรูป
กับน้องเฟรมคชา แล้วก็นี่ครับน้องต้นอยู่บนเวทีแล้วทั้งหมดบนเวทีเลยครับเชิญเลยฮะ
เอาขอเสียงให้น้องๆหน่อยเร็ว
ขอเสียงหน่อยแล้ว
มาแล้ว
โอเคครับ
แก๊งบอยแบนด์
อ่ะใครมีกล้องเตรียมกล้องไว้นะฮะ อันนี้ใครนี่ใคร ใครครับ ต้นเนี่ยนี่ใคร เฟรมใคร ใคร ใคร
ไม่มาหมูอย่างนี้แล้ว
หมูยอง นะครับนี่ก็คือนะฮะ AF ที่มาล่าฝันของเราในวันนี้และใคร จะได้เดินออกจากบ้านมาลีวิทยา
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
มันจบไปแล้วมันจบไปแล้ว
ครับผมเดี๋ยวโอกาสนี้นะครับเราจะร่วมถ่ายรูปนะฮะไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับ
ระลึกครับระลึกครับระลึก
ระลึกนะฮะขอบคุณครับ
อันนี้มุกเยอะจริง
เดี๋ยวขอเชิญนะครับผู้สนับสนุนจากทรูนะฮะเริ่มถ่ายก่อนเลยครับขอเชิญครับผมผู้สนับสนุนจากทรูนะฮะขอเชิญครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้
ครับเชิญผู้สนับสนุน
ขอขอบคุณนะฮะสำหรับ True นะฮะที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมดีๆของเราในครั้งนี้นะฮะต้องบอกว่าร่วมเป็นสปอนเซอร์หลักกับ Youth Crazy กันด้วยนะฮะส่วนวันนี้นะฮะน้องๆก่อนที่จะเดินออกไปนะครับใครอยากจะได้ซิมฟรีนะครับจาก True เราแจกฟรีตรงบูธนะครับน้องๆเดินออกประตูไปแล้วก็ไปรับซิมฟรีได้จาก True นะฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับ True นะฮะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นะครับมาสเตอร์นะครับจากมารีวิทยานะฮะถ่ายรูปคู่กับน้องๆ AF8 นะครับแล้วก็ต้นวันธงชัยครับผมขอเชิญครับ นะฮะครับผมอย่าลืมนะครับน้องๆคนไหนที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับอีเวนต์คอนเสิร์ต campus ต่างๆนะครับ เข้าไปไลค์แฟนเพจ Youth Crazy ได้ที่ facebook.com แล้วก็ /youth9675 นะครับแล้วก็น้องๆจะสามารถรับรู้กิจกรรมต่างๆนะครับของเราได้ตลอดเวลา เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว คนนี้รู้สึกจะได้กินเป็นพิเศษ เดี๋ยวฮะ อี ฉาอาจารย์ปะ อิจฉาไหม เอาด้วยนะฮะขอบคุณอาจารย์นะครับ นี่คือท่านอาจารย์จากมารีวิทยาต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับ master sister ทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสพวกเรา Youth Crazy นำศิลปินจาก AF นะฮะมามอบความสุขให้กับน้องถึงโรงเรียนมารีวิทยานะฮะขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยนะครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนนะฮะกระทรวงสาธารณสุขนะครับขอขอบคุณคลังวิลล่านะฮะขอบคุณ The Flex Clinic นะครับแล้วก็ขอขอบคุณอาเค้กนะฮะบายเนติมาด้วยขอบคุณศิลปินจาก True แฟนเชียร์นะฮะขอบคุณด้วยสำหรับ 96.75 Youth Crazy Smart Radio นะฮะ 94.25 และก็ผู้สรรสร้างความสนุกนะครับ Smart Bomb และทุกคนที่น่ารักจากมารีวิทยาขอเสียงหน่อยแล้ว เยี่ยมมากเลยครับเอาล่ะวันนี้นะครับพี่ศิลปินนะฮะเดี๋ยวทีมงานด้วยทีมงานจาก Youth Crazy นะครับดีเจ แล้วก็ ทีมงาน ฝ่ายขายผู้จัดการนะฮะผู้จัดการมอบของรางวัลให้กับเอาของที่ระลึกนะฮะให้กับน้องๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่ต้นถ่ายรูปก่อนนะฮะนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะเราพูดถึงเรื่องราวของยาเสพติดอยากให้น้องอย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปทดลองมันนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะนำเอาคำสอนของพี่นะฮะจากพยาบาลวิชาชีพนะฮะภาคปฏิบัติเนี่ยจากกระทรวงสาธารณสุขไปจำแล้วก็ไปทำด้วยนะฮะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแล้ววันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ5 โมงเย็นเรามีคอนเสิร์ตด้วยนะครับที่คลังวิลล่าหน้าเทคโนนะครับคอนเสิร์ตจาก AF อีกรอบหนึ่งนะครับที่คลังวิลล่าหน้าเทคโนนะครับ5 โมงเย็นเป็นต้นไปเจอกันที่คลังวิลล่านะครับผม
ไม่เคยเจอปรากฏการณ์มีกากล้อมขนาดนี้มาก่อน